สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News อนุสรณ์อัดบิ๊กตู่ ตรรกะย้อนแย้ง ชี้แก้เหลื่อมล้ำไม่ได้ ก็ไม่ต้องอยู่ให้ครบเทอม นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด กรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พูดถึงความเท่าเทียมการเข้าถึง โอกาสในการใช้รถใช้ถนน โดยมีเนื้อหาตอนหนึ่งว่า คนรวยก็ไปเสียเงินเอา คนรายได้น้อยใช้เส้นทางข้างล่างเอาจะได้ไม่ไปแออัด ว่าคำพูดพวกนี้ไม่เหนือความคาดหมาย ตลอดเวลาที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์แถลงอย่างทำอย่าง แล้วอธิบายอีกอย่าง ทั้งที่งานหลักของรัฐบาลควรเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย ลดค่าครองชีพให้กับประชาชน แต่พอรัฐบาลหมดท่า ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชนได้ ก็มักจะอธิบายในมุมที่รัฐบาลได้ประโยชน์ เหมือนปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพง ก็แก้โดยให้ประชาชนอย่าซื้อสลากแบบรวมชุด เพราะราคาจะแพง การบอกให้คนมีรายได้น้อยไม่ควรใช้ทางด่วน และปล่อยให้คนมีรายได้สูงเป็นผู้ใช้ทางด่วน จากคำพูดดังกล่าวนอกจากรัฐบาลจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ รัฐบาลกลับทำตัวส่งเสริมความเหลื่อมล้ำจากที่วิกฤตอยู่แล้วให้หนักขึ้นไปอีก ตรรกะแบบนี้ย้อนแย้ง เหมือนที่บอกว่าจะอยู่ให้ครบเทอม ถ้าอยู่จนครบเทอมแล้วทำอะไรที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์แบบนี้ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ